วิธีการตั้งค่า MobileOrder 1. ให้ร้านค้าเข้าไปยังเว็บไซต์ owner.foodstory.co และทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย หลังจากเข้าสู่ระบบแล้ว ให้เลือกหัวข้อรายงานสรุป 2. สไลด์หน้าจอลงมาด้านล่าง จนเจอคำว่า ตั้งค่า MobileOrder New 3. ร้านค้าสามารถอัปโหลดรูปภาพและโลโก้ร้านได้ในหน้าตั้งค่า MobileOrder 4. เมื่อสแกน QR Code เพื่อสั่งอาหารผ่านมือถือ ลูกค้าจะเห็นโลโก้และภาพปกที่ร้านค้าอัปโหลด 5. เลือกรายการเมนูแนะนำได้สูงสุด 6 รายการ ซึ่งจะแสดงอยู่ด้านบนสุดของ MobileOrder 6. เลือกชาร์ตสี ธีมสำหรับ MobileOrder และเลือกการแสดงผลเมนูได้ เช่น แสดงเป็นรูปภาพ การตั้งค่ารูปแบบ QR Code สั่งอาหาร ให้เลือก QR สั่งอาหารแบบพิมพ์ใหม่ทุกครั้ง Dynamic QR Code การตั้งค่าให้ลูกค้าสามารถชำระเงินได้ด้วยตนเอง ชำระเงินตามช่องทางที่ร้านกำหนด 1. ให้ทางร้านกดเปิดปุ่มทางด้านขวามือ เพื่อให้ลูกค้าสามารถเรียกเช็คบิลผ่าน MobileOrder 2. ติ๊กถูก QR Code หากทางร้านมีการเพิ่มช่องทางการชำระเงิน KBank QR ไว้ใน POS เพื่อให้ลูกค้าสแกน QR Code และชำระเงินได้ด้วยตนเองผ่าน QR Code การตั้งค่าการเรียกพนักงาน 1. อนุญาตให้ลูกค้ากดเรียกพนักงานได้ผ่าน MobileOrder 2. ให้ทางร้านกดเปิดปุ่มทางด้านขวามือ เพื่อให้ลูกค้าสามารถกดเรียกพนักงานได้ผ่าน MobileOrder 3. สามารถระบุความต้องการของลูกค้า เช่น ขออุปกรณ์ เครื่องปรุง หรือเครื่องดื่ม 4. เมื่อลูกค้ากดเรียกพนักงานผ่าน MobileOrder บน POS จะมีเสียงแจ้งเตือน และมีความต้องการของลูกค้าขึ้นมาแสดงบนหน้าจอ ขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อลูกค้าเข้าร้าน 1. ลูกค้าเข้าร้าน และเลือกโต๊ะพร้อมระบุจำนวนลูกค้า 2. ทางร้านเลือกโต๊ะ และกดปุ่มสั่งอาหารด้วยมือถือ ไอคอนมือถือ 3. พิมพ์ และนำ QR Code ที่ปรากฏขึ้นไปให้ลูกค้าสแกน 4. เมื่อลูกค้าสั่งอาหารแล้ว โต๊ะจะเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีส้ม วิธีการสั่งอาหาร 1. ลูกค้าสามารถเลือกรายการเมนูที่ต้องการได้ ผ่าน MobileOrder ที่แสดงภาพและราคาทั้งหมด 2. หากไม่พบรายการที่ต้องการ ลูกค้าสามารถใช้ไอคอนแว่นขยาย เพื่อค้นหารายชื่อเมนู 3. ลูกค้าสามารถพิมพ์ชื่อเมนูที่ต้องการ และเพิ่มลงในตะกร้าได้ทันที 4. สามารถระบุข้อความเพิ่มเติม หรือโน้ตสำหรับรายการที่สั่งได้ 5. เมื่อเลือกรายการในตะกร้าเสร็จ สามารถยืนยันการสั่งซื้อได้ โดยกดปุ่มส่งรายการ 6. เมื่อลูกค้ามีการส่งรายการอาหารเรียบร้อย โต๊ะบน POS จะเปลี่ยนสีเป็นสีส้ม และบน MobileOrder รายการที่สั่งจะขึ้นสถานะเป็นกำลังทำ หากทางร้านมีการเปิดใบรายการในครัว หรือใบออเดอร์ไว้ จะมีใบออเดอร์ปริ้นออกมาตามเครื่องปริ้นที่ทางร้านตั้งค่าไว้ 7. เมื่อทางร้านทำการเสิร์ฟอาหารแล้ว และทางร้านไปติ๊กรายการอาหารบน POS จากกำลังรอเป็นเสิร์ฟแล้ว บน MobileOrder สถานะเมนูจะเปลี่ยนเป็นเสิร์ฟแล้ว และหากทางร้านเสิร์ฟอาหารครบทุกรายการ และไปติ๊กรายการอาหารบน POS จากกำลังรอเป็นเสิร์ฟแล้ว ครบทุกๆรายการ โต๊ะบนเครื่อง POS จะเป็นสีเขียว การเรียกพนักงาน 1. ลูกค้าสามารถกดปุ่มเรียกพนักงานใน MobileOrder และระบุความต้องการ เช่น ขออุปกรณ์ เครื่องปรุง หรือเครื่องดื่ม 2. ระบบจะส่งแจ้งเตือน พร้อมเลขโต๊ะ และความต้องการของลูกค้าขึ้นบนหน้าจอเครื่อง POS การเปลี่ยนภาษา ลูกค้าสามารถเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษใน MobileOrder ได้ โดยกดที่รูปธงชาติด้านบน การเช็คบิล 1. ลูกค้าสามารถกดปุ่มเช็คบิล และเลือกวิธีการชำระเงิน หากเลือกชำระเงินกับพนักงาน และยืนยันการเรียกเช็คบิล ระบบจะแจ้งเตือนไปยังเครื่อง POS และมีเสียงแจ้งเตือน มีเลขโต๊ะที่เรียกเช็คบิล และจะมีใบแจ้งหนี้ปริ้นออกมา หากทางร้านตั้งค่าเครื่องพิมพ์ใบเสร็จอัตโนมัติไว้ เมื่อการชำระเงินเสร็จสมบูรณ์ โต๊ะจะถูกปิดอัตโนมัติ 2. หากเลือกชำระเงินผ่าน QR Code พร้อมเพย์จะมี QR Code ขึ้นมาให้สแกนชำระเงิน ระบบจะแจ้งเตือนบน POS เมื่อการชำระเงินเสร็จสมบูรณ์ และให้ทางร้านกดปิดบิล ใบเสร็จจะปริ้นออกมา และโต๊ะจะถูกปิดอัตโนมัติ 3. เมื่อลูกค้าชำระเงินเสร็จแล้ว Dynamic QR Code ที่พิมพ์ออกมาจะไม่สามารถกลับมาใช้งานได้แล้ว หากมีลูกค้าเข้ามาใหม่ ทางร้านจะต้องพิมพ์ Dynamic QR Code ใหม่ เพื่อนำไปให้ลูกค้าสแกนสั่งอาหาร